วิธีการเช็คคะแนนการละเมิดสำหรับ TikTok Creator หลายคนนะครับ ตะกร้าหายตะกร้าปลิว ตะกร้าบิน โอ้โห โดนปิดช่องทั้งทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองโดนละเมิดอยู่นะส่วนจะมีวิธีการเข้าไปเช็คหรือเข้าไปดูยังไง มาดูในคลิปนี้กันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่หน้าช่อง TikTok ของเรา แล้วกดตรง TikTok Shop Creator Center ครับ เลื่อนขึ้นครับผม มาดูตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่าสถานะบัญชีกดเข้ามาครับ ตรงนี้นะครับผมจะเขียนไว้เลยว่า healthy นะ ตรงนี้ถ้าช่องของเราโดนละเมิดนะ จะขึ้นคะแนนเป็นตัวเลขตรงนี้มา เราก็กดเข้ามาดูนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่าของใครที่เป็นแบบนี้ นั่นแปลว่าสถานะบัญชีดีครับ ตรงนี้เราก็สามารถมาเช็คข้อมูลในระบบได้เลยว่าช่องของเราเนี่ย ตอนนี้โดนไปกี่คะแนนแล้วนะ เพราะฉะนั้นการทำ TikTok Shop Creator นายหน้าเนี่ยนะครับ เราต้องมาเช็คข้อมูลตรงนี้ให้ดีๆ แล้วก็สิ่งที่สำคัญในเรื่องของกฎชุมชนสำหรับนายหน้า เราก็มาเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ดูคลิปนี้จบแล้วมีคำถามตรงไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเด้อ เดี๋ยวครูดี้ทำคลิปตอบกลับให้ คลิปดีมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และรีโพสต์ด้วยนะสุดยอดอีหลี